นี่ก็อยู่ที่ของของร้านของฝากครับอยู่ที่สะพานประวัติศาสตร์ปายครับสะพานครับอ่าก็จะมีของฝากนะครับ หลากหลายนะครับ ของของที่ระลึกของฝากมีเสื้อมีอะไรนะครับ เดี๋ยวไปดูพากันไปดูเลยครับฝากดูกล้วยทอดยี่สิบบาทโอเคครับ แล้วมีเสื้อด้วยนะครับ เสื้อสวยๆนะครับเสื้อสวยๆ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ ครับ อันนี้ก็ของกินของฝากนะครับ
อย่างนี้เจ้าข้าวปี้เนาะค่ะ
อันอย่างครับนี่ครับ
อันนี้ข้าวคั่วเจ้า
อันตะใด
อ่ามดได้ยี่สิบเจ้า
อ่าเอายี่สิบบาทครับ
ค่ะ
อ่าครับ เดี๋ยวมาเอา ครับยี่สิบบาทนะครับโอเคครับก็มีของฝากนิดหน่อยครับครับนี่รถนำเที่ยวแล้วครับเดี๋ยวเราขึ้นรถกลับ ก็มีไม่เยอะนะครับก็หน่อยเพราะตรงทางอันตรายนะครับ แวะนิดหนึ่งครับครับ เราไปรถไปเที่ยวต่อเลยครับนี่ครับ ทีมงานนางฟ้าทีม นางฟ้าทีม ครับเราไปเที่ยวต่อครับ ผมก็รถคันที่สี่นะครับ ครับ
เดินรอรอบอกเขาก่อนรอกลับค่ะ
อ่ะอันนี้เขาห้องอย่างครับเนี่ย
เขาขวบค่ะ
ข้าวทอดข้าวข้าวอย่างก็
เขาขวบเจ้า
ข้าวข้าวควบ
เจ้า
ยะยะด้วยอย่าง
นะ
ยะเอาด้วย
อ่าข้าวข้าวเหนียวเนี่ยค่ะ
แล้วก็งา
เจ้า
ใส่น้ำตาลหน้อยนึง
ค่ะ
แล้วมาปิ้งมันก่อนอ๋อเหมือนข้าวโป่งมันเขาว่า
ถุงละสิบบาท
โอเคครับ อันนี้ซุกเลยมันก็
เจ้าอันนี้ก็สุกแล้วค่ะ
อ่าเดี๋ยวเอาเอาตัวเอียงครับเดี๋ยวแน่นท้องต่อครับเดี๋ยวขึ้นรถกลับเลยครับโอเค
ขึ้นเลยใช่ไหมคะ
อันนี้ อันนี้สาวสาวสาวแม่จ่ายกี่บาทเนาะ
ใจเย็นๆยี่สิบค่ะ
ยี่สามได้กี่อันเนี่ย
มดเนี่ยค่ะแค่ไงอีกหนึ่งแผ่น
อ่าเป็นทั้งหมดกี่แผ่น
ได้นี่สี่ค่ะ
อือฮึ
แค่ค่ะ
โอเคครับข้าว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 คั่ว
เจ้าข้าวคั่ว
ยี่สิบ
ข้าวคั่วข้าวคั่วข้าวข้าวข้าวอบข้าวคั่วข้าวอบข้าวคั่วข้าวข้าวอย่าง
พวกแค่
ข้าวควบ
เจ้า
ควบ
ก็ได้แคบก็ได้
อ๋อ ควบ อ๋อ เจ้า
แคบก็ได้
แคบบ่ได้ อุ้ย แคบบ่ได้
กว้างเจ๊ก็กว้างก็ได้
โอเคครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ไปครับ.